สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แจ้งแถลงด่วนมีคลิปสำคัญ หลวงพี่อุเทน แถลงด่วนเกี่ยวกับโยคีปอโรเบิร์ตพร้อมคลิปสำคัญ จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่แต่อนนี้ยังคงหาข้อสรุปและข้อเท็จจริงยังไม่ได้ ว่าเกิดจากอุบัติเหตุหรืออย่างไรกันแน่ หลายคนยังคงต้องตั้งข้อสงสัยจากคลิปกล้องวงจรปิด ซึ่งทางด้านปอโรเบิร์ตก็ได้บวชเป็นโยคีอยู่กับหลวงพี่อุเทน เจ้าอาวาสวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร และไปปฏิบัติธรรมที่สวนผึ้งราชบุรี ณ สถานปฏิบัติธรรมสาขาวัดท่าไม้ เพื่ออุทิศผลบุญให้กับแตงโม ซึ่งล่าสุดเมื่อเช้าวันที่ สิบแปด มีนาคม ทางด้านเพจ Facebook วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร ได้แชร์โพสต์ หลวงพี่อุเทน พยานวิกรม หรือพระอุเทนสิริสาโร เจ้าอาวาสวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีข้อความระบุว่า พรุ่งนี้ฟังข้าพเจ้า พระญาณวิกรม อุเทนสิริสาโร จะแถลงข่าวเรื่องสำคัญมาก เรื่องโยคีปอโยคีโรเบิร์ต จะให้เขาพูดแล้ว และบอกว่าข่าวด่วน สิบแปด มีนา เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่สวนผึ้ง พร้อมคลิปสำคัญ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ